เดี๋ยวผมขอตามรถยนต์แต่งซิ่งไปแล้วกัน ดักรถรั้วดักรถแต่งนะ ผ่านนะครับผมโดนรถแต่งโดนนะครับไม่โดนนะผมนะครับโอ้สิบแปดล้อเรียกสดตรงนี้เลยนะ ตำรวจเยอะมากตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าหน่วยไหนนะดักตรวจอยู่ที่ตรงนี้รู้สึกว่าที่วังนะเขาเรียกว่าที่วังนะครับก็ไม่ตรวจเรานะเราก็ผ่านนะครับมอไซค์นะใส่หมวกกันน็อกก็จบนะครับนครเริ่มตั้งด่านเยอะขึ้นนะครับก็เมื่อกี้ที่ร่อนพิบูลก็จับนะตรงนี้ก็จับนะครับ ตรวจจับเลยนะรถแต่งโดนด้วยนะเมื่อกี้รถยนต์นะครับโดนเรียกนะไม่รู้โดนหรือเปล่านะเราไม่โดนนะเราก็ยิงยาวเลยครับคราวนี้ครับขี่แบบสบายใจนะ ไม่ขี่รถแต่งก็ดีตรงนี้นะครับ ตำรวจก็ไม่ค่อยมายุ่งกับเรานะผมตั้งแต่ขี่มาผมก็เขาไม่ค่อยมายุ่งกับเรานะเราใส่หมวกใส่ชุดดีๆนะ ก็คือใส่หมวกกันน็อกใส่ชุด ขับรถได้เรียบร้อยนะครับแต่งตัวเรียบร้อยก็ไม่โดนนะไม่โดนค้นกล่องด้วยนะปกติปกติเนี่ยจะโดนค้นกล่องบ้างนะแต่ว่าหลังๆผมเอากล้องมาด้วยไงผมก็เลยเออไม่โดนนะเขาอาจมองว่าเป็นนักท่องเที่ยวประมาณนี้นะครับตอนนี้เราเข้าสู่ทุ่งสงแล้วนะครับด้านหน้าจะเป็นปั๊มจะเป็นเมืองใหญ่ทุ่งสงเนี่ยจะเป็นแบบเป็นเมืองใหญ่มากเลยนะเป็นอำเภอที่ใหญ่มากเลยนะทุ่งสงนะครับ รถไหลออกมาจากด่านเมื่อกี้นะครับรถไม่แต่งก็ไหลยาวๆนะครับส่วนรถแต่งก็โดนเรียกไม่รู้โดนจับหรือเปล่านะไม่รู้โดนจับปรับหรือเปล่านะหลายๆคันก็ไหลออกกันมานะจากด่านนะเมื่อกี้นะเราก็เหมือนเดิมนะยืนพื้นทำความเร็วไปเรื่อยๆนะตรงนี้จะเป็นโอ้โอ้หลุมๆนะครับเจอหลุมเยอะมากครับตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มผาทองนะครับตรงนี้นะเป็นหน้าผานะที่ตำรวจเรียกอีกนะครับไม่รู้เรียกใครนะ ด่านอะไรก็ไม่มีนะอยู่ดีก็เรียกเขานะอาจจะดูแลความปลอดภัยนะครับไม่ได้เข้าปั๊มนะครับปั๊มผาทองนะตรงนั้นนะครับเป็นหน้าผานะขึ้นสะพานไปนะตรงนี้มันจะไปใกล้จะถึงแยกตรังแล้วนะครับแยกไปจังหวัดตรังนะครับรถดูเหมือนจะโล่งๆเลยนะไม่ค่อยมีรถเลยนะก็ขับสบายไปเรื่อยๆนะ ออกมาจากบ้านประมาณชั่วโมงนึงนะครับเมื่อกี้นะตรงนี้จะขึ้นสะพานแล้วนะครับก็เราต้องเบี่ยงชิดขวาหน่อยนะเดี๋ยวเราจะไปออกตรังนะเดี๋ยวไม่ได้นะเราจะขึ้นสะพานตรงไปนะครับไปตรังก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะสุราษฎร์ธานีก็ตรงไปนะครับ นานแล้วนะไม่มาทุ่งสงนะครับสะพานเสร็จหมดแล้วนะด้านหน้าเป็นสะพานข้ามแยกนะเราก็ต้องมองป้ายดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหลงนะครับหลงแล้วมันเสียเวลานะหลงแล้วต้องไปหายูเทิร์นย้อนกลับนะครับก็ตรงนี้ตรังเลี้ยวซ้ายนะครับ ส่วนสุราษฎร์ธานีเราก็วิ่งตัดใต้สะพานไปนะ ตรงนี้สะพานเยอะมากนะไม่รู้ทางไหนไปทางไหนนะ ผมก็กลัวหลงเหมือนกันนะ น้ำมันรถไปขีดเดียวเองนะครับน่าจะยิงยาวไปต่อนะอยากพักตรงไหนเดี๋ยวค่อยพักนะแถวนี้เป็นเมืองใหญ่เลยนะทุ่งฝงผมชอบมากเลยเป็นเมืองใหญ่มากนะครับแล้วถนนสี่เลนตัดผ่านรางรถไฟตัดผ่านนะทางคมนาคมโอ้โหถือว่าสะดวกเลยนะ ตรงนี้เป็นกลับรถด้านบนด้วยนะผมมักจะหลงนะถ้าทางกลับรถอย่างนี้นะเข้าช่องผิดปุ๊บกลับรถเลยหลงเลยนะครับรถแต่งไม่โดนนะเมื่อกี้นะมาแล้วนะไล่ตามมาทันผมแล้วนะไม่รู้ว่าโดนจ่ายตังค์ไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะได้ข้ามสะพานด้วยนะเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานนะครับข้ามแยกหนองว่าใช่ไหมครับน่าจะแยกหนองว่านะเขาเรียกตรงนี้นะเราก็จะข้ามสะพานขึ้นไปนะเดี๋ยวนะเราก็ดันขึ้นสะพานไปนะครับตรงนี้นะรีบกลับบ้านนะ ระหว่างมันยังไม่ร้อนมากนะเดี๋ยวอากาศร้อนมากนะวันนี้น่าจะอากาศร้อนนะ ทุ่งสงนะครับฝั่งโน้นก็เป็นอำเภอนะมีเขาด้วยทุ่งสงสบายนะอากาศดี โอ้มีเขานั่นมองเห็นถึงเขาเหม็นเลยนะครับเขาเหม็นเขาที่สูงที่สุดนะใน ที่เทือกเขานครศรีนะแถวนี้นะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะผ่านอำเภอทุ่งสงนะครับทุ่งสงแล้วก็อำเภอนาบอนนะครับเราจะวิ่งเส้น สี่สิบเอ็ด นี้ไปเรื่อยๆนะครับจากทุ่งสงไปอำเภอเวียงสะสุราษฎร์ธานีก็น่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลนะผมเคยขับบ่อยนะเมื่อก่อนตอนเด็กๆสมัยเรียนหนังสือที่นี่นะเรียนที่นครนะขับไปกลับบ่อยนะครับกลับบ้านนะ ก็ผมเจอแก๊งมอเตอร์ไซค์นะด้านหลังนะครับไม่รู้รถอะไรนะเห็นไฟ มากัน สามสี่ คันนะครับ โอ้ เอ็ม ที ศูนย์สาม นะครับ ไม่รู้มาจากไหนกันนะครับมีเป็น เอ็ม ที หนึ่งห้า สองคันนะแล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์สาม หรือ อาร์ สาม นี่แหละคันหนึ่งนะเมื่อกี้นะเขาใช้ความเร็วน่าจะร้อยกว่านะผมก็เลยไม่ไล่ดีกว่านะผมไม่ชอบขับเร็วนะผมชอบขับช้าๆของผมไปเรื่อยๆมากกว่านะไปไล่กับคนอื่นมันได้ไหมมันได้นะเป็นขบวนแต่ว่ามันต้องทำความเร็วนะครับแล้วรถเราแบบว่า แรงม้ามันไม่ถึงนะรถเราเล็กนะครับก็เลยไม่ไม่ไปไล่กับเขาดีกว่านะขี่ตามสบายสไตล์เราดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านทางเข้าอำเภอทุ่งใหญ่มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็เราจะวิ่งไปสู่อำเภอถ้ำพนารานะครับตอนนี้อยู่บนถนนสาย สี่สิบเอ็ด นะครับรถก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าในจุดนี้ก็ทางโล่งดีนะครับแล้วก็ทางเรียบดีด้วยนะครับตอนนี้เดินทางจากอำเภอทุ่งสงไปสู่สุราษฎร์ธานีนะครับเส้นเส้นนี้นะก็ยืนพื้นได้หนึ่งร้อยนะตอนนี้นะครับผมก็ยืนพื้นอยู่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทางโล่งมากนะตอนนี้แบบถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยขับสบายเลยนะนะครับรถคันซีซีสูงๆนะทางมันจะค่อนข้างโล่งนะครับทางเรียบดีด้วยนะไม่ได้มาทางนี้นานแล้วเหมือนกันนะก็โอเคอยู่ทำความเร็วได้นะครับยืนพื้นได้หนึ่งร้อยนะจริงๆมันไปได้อีกนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าหนึ่งร้อยก็พอนะเราไม่ต้องเคร่งเครียดกับการขับนะครับเราก็ยืนพื้นไปหาโค้งในหน่อยนะขับโค้งในมันจะได้ร่นระยะทางไปนะครับก็ล็อกคันเร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้นะครับประมาณนั้นนะอาจจะดันเนินอาจจะลดบ้างนะครับแต่ถ้าลงเนินโอ้โหตรงนี้ทางสวยมากครับ ทางสวยเลยครับ ไม่เห็นทางโล่งๆอย่างนี้มานานแล้วนะ ความเร็วไต่ไปที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้นะครับทางเรียบมากนะขับสบายเลยนะครับเลนซ้ายเนี่ยมันจะมีหลุมนะแต่ส่วนเลนขวาขับสบายนะครับแต่ว่ามันเป็นรถยนต์วิ่งเร็วนะเราก็ออกมาวิ่งทางนี้บ้างนะเราก็ไม่ได้ทำความเร็วมากนะครับบรรยากาศดีมากครับไม่ร้อนมากนะอากาศมัวมัวนะครับรถย้อนสอนมานะ ทางยาวๆเลยนะทางสายใต้วิ่งได้ยาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับอำเภอแรกของสุราษฎร์ที่ขึ้นมาจากนครก็เป็นอำเภอ เวียงสะนะครับอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ